บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประนมมือขึ้น ระหว่างคิ้ว ชุรีไหว้ ประนมมือ ขึ้นเหนือเศียร สิโรรส พอด้วยดวงจิตของ เทพยดาจารย์เจ้า ทรงเปรมปรี ปาโมท ปะนมน้อง ชุรีหาด เดชะด้วยสาระจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยองค์ อันเลืองเดช อีกทั้งท้าวไทย และเทเว ทั่วทุกทิศ สาร สาธุ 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 Pharitvā สา เมตตัง อาวิตาจิตา ตัง นัน